เอา
อย่างกันหมด
สถานการณ์ไม่ค่อยดีแล้วเจ้าอ้วนตอนนี้เอา
โอ้ เอาแล้ว
บัตร โอ
เอา
้ เอานับก่อนไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวแล้ว
โอ้ไม่ไหว
ต้อนรับผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่เดินทางมาถึงก็เรียนเชิญนะครับประรำพิธีนะครับมีเก้าอี้รับรองนะครับทีมงานโปรโมเตอร์
ท่าน ขอต้อนรับ
ชูมือให้กับฝั่งแดงเทพนิมิตสิทธิดาน้อยที่ขึ้นนอยกที่หนึ่งครับ
รับ 1,600 บาทครับขอต้อนรับท่านกำนันสมพงษ์อนันต์ครับประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอเบญจลักษ์ครับ แม่วันนี้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับเชิญบนประรำพิธีเลยนะครับที่ทางเจ้าภาพได้ เตรียมที่นั่งไว้ให้เรียบร้อยครับตอนนี้ท่านประธานท่านสมพงษ์อนันต์ก็ท่านไปนั่ง เป็นกำลังใจแล้วก็เป็นเกียรติให้กับทีมงานผู้จัดแล้วนะครับ แล้วก็ท่านใดที่ทางทีมงานโปรโมเตอร์ได้เรียนเชิญมาเพื่อให้การสนับสนุนรายการมวยก็เชิญนะครับเชิญ
ฝั่งแดงมาหรือยัง
พร้อมแล้ว มาแล้ว
มาถึงทั้งคู่แล้วนะครับครับพี่น้องแฟนมวยครับเดินทางมาถึงมวยไทยคู่ที่สองขอเสียงต้อนรับนักชกมุมแดงนินจาเล็กสอรุ่งอีสาน
ตามติดตามไปด้วยนักชกทางฝั่งน้ำเงินเพชรหนองบัวอยศพล คนนี้มีรางวัลพิเศษนะครับ